เข้าเมืองบุกเลยลูก
เอ๊ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรครับท่านผู้ชมในท้องเรื่องคำมั่นสัญญา
ชัยนารายณ์
กูชื่อชัยประการ
เรายกกองทัพ
กันฝนด้วย
มาประทะ
มีร่มไหมครับ
วันนี้มีโลกไหมอะไร เป็นห่วงท่านผู้ชมใช่ไหม
เป็นห่วงท่านผู้ชมมีร่มหรือเปล่าต้องก่อน
เดี๋ยวก็หยุด เขาแกล้งเฉย
เดี๋ยวก็หยุดครับเดี๋ยวก็หยุด
เรายกกองทัพ มาประทะ วันนี้ได้ปะ มือกัน
เจ้าใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
จะสั่งให้บุก
ไปแล้วไปแล้วแม่กลับมาก่อน
ประจันบาน เจอกันคืนนี้
หยุดแล้วกลับมาได้
เรายกกองทัพ
ฝนหยุดแล้วนะครับ
มาท้า จงฟังว่าจาง จอมจู เราก็เป็นชายใจนักสู้ จะขอ ข่มขู่ ข่มขี
เรามาขอ สุนันทา จงยกให้ข้า ทันที
บักซบ
ไม่ดีไม่หรือเปล่า คุณนายค่ะ ถ้าหากไม่ดีก็ถอยกลับไปตั้งสุนันทา
สุนันทาคือน้องสาว
เราไม่ถอย
ของพวกเจ้า
ราชบุตรของข้าต้องการสุนันทา
กูก็สิงยอดนักสู้วันนี้ขอปุ้ง ไม่หวัน หากมึงคิดกล้า กากันกูไม่เคยหวันสักสี
เออ
ทำไมหน้ามือตา มัว ที่เจ้าเป็นผัวน้องเรา จงฟังคำที่กล่าว คิดว่าพวกเจ้า เศร้าสี
ไม่ตกแล้ว
ถนนที่นากูยังว่าไม่ถึง
ทำไม
หน้าหนา
พี่เจนั่งก่อนพี่เจนั่งก่อนนั่งก่อน
มึง ไม่มี
ฝนไม่ตกแล้วนั่งก่อน
สุนันทามีพระคู่มั่นอยู่แล้ว พวกเจ้าถือวิสาสะ น้องสาวของข้าคือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่ของเล่นของพวกเจ้า
ข้าไม่สนใจ
มีพระกุมารกูก็ไม่สนกูมีท่าทัพกันในครั้งนี้ ต้องการเพียงสุนันทาถ้าหากว่าไม่ยกสุนันทาให้กับกูแผ่นดินของมึงต้องราบพินาศ
ไอ้ยอด
และบัดนี้องค์พระราชบุตรนงเยวิทพร้อมด้วยองค์พระมหากษัตริย์กลาลโสม
ไอ้ยอดของเขา
ต้องการเพียงอย่างเดียวนั่นคือตัวขององค์หญิงสุนันทาองค์พระชนิษฐาขององค์กษัตริย์ ไทยประการ
ทหารนี้ก่อน
หนีไปไหนอะ
อ้าว
จัดการ
เอ๊
สั่งทหารของคืนไปเลย
โปรดพระเจ้าพี่ ตอนนี้ที่ทำคือสงคราม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยปิดประตูวางให้หมดเลย
ปิดประตูเมืองปิดประตูเมือง ปิดประตูเมือง
ปิดประตูเมืองก่อน ปิดประตูเมืองก่อน บัดเดี๋ยวนี้พี่พ่ายทัพกับพวกกระสุน
เฮ้ย
มันกรีธากองทัพมา
เสด็จพ่อ
สั่งปิดประตูเมืองให้หมดเลย
เอกสารขี้ขาด สู้ไม่ได้ปิดประตูเมืองเหรอวะ
เดี๋ยวค่อยเจรจา
เปิดประตูเปิด เปิดประตูเมืองก่อน
เปิดประตูเหรอ
เปิดประตูเมืองก่อน
เปิดประตู
เปิดมา
ไม่เปิด ไม่มีใครออกข้าพเจ้าไม่เปิด
กูไม่ได้ให้มึงออก
ไม่มีใครออกข้าพเจ้าไม่เปิด
กูไม่ได้ให้มึงออก
แล้วอะไรอ่ะ
กูจะเข้าไอ้เหี้ย
เอ้า
เร็วเร็ว
เสียพวกเราเนี่ย
ไป
เปิดประตูก่อนเร็ว
เปิดประตูเมือง
เปิดเร็ว เอา โอ้โห
เดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย
พอแบบไม่รอของฉันเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะเข้าของฉัน
ก็มึงไม่มันจะยกกองทัพไปกับกูทำไม
ก็หม่อมฉันเห็นในเมืองไม่มีทหารเลยหม่อมฉันเลยไปไหมคะ
ไปให้เป็นภาระมึงเนี่ย
เป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหม
ปิดประตูไว้ก่อน
เฮ้ย
ว่าอย่างไร
ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ย
อย่าขี้ขาตาขาวสิวะ สู้ไม่ได้ถึงก็ปิดประตูเมืองสิวะแน่จริงเอาเลย
นั่นสิพระเจ้า
ข้าพเจ้าถอยมาตั้งหลัก
เหรอ
เออตั้งหลักเว้ย
ไม่ต้องเจรจาให้มากความส่งตัวสุนันทาออกมาแล้วเราจะถอย ย้อนรอยถอยหลังกลับไปทันที
ความจริงนะ กองทัพของเจ้าจะชนะข้าอยู่แล้ว
เพราะอะไรวะ
ก็เพราะว่ากองทัพของเจ้ามีตัวถ่วงไง
เห็นไหม
ใหญ่ใหญ่รับรางวัลหน่อยรับรางวัลหน่อย
ใคร
อ๋อไม่ใช่พี่เขาไปเยี่ยวมา
บ้าเลย เอาละ
เขามาเข้าที่เขา
ข้าขอประกาศให้ทุกคนได้ทราบเอาไว้ว่า ภายในเวลาเจ็ดวันนี้ ถ้าเจ้าไม่ส่งองค์หญิงสุนันทามา ข้าจะสั่งให้ทหาร ยิงธนูเพลิงเผาเมืองของเจ้าจำไว้
เขาจะเผาเมืองเรา
ใช่เสด็จพ่อ
วันนี้โกงมากเลย
อย่าเสียใจนะเพคะ
น้องพี่ลองคิดดูนะ พี่เป็นผู้นำประเทศแต่นำพาประเทศ ให้รับชัยชนะไม่ได้ นำซ้ำยังไร้หนทางสู้แบบนี้แล้วพี่จะทำต่ออย่างไร
เสร็จพี่เพคะ
ที่อย่างไรน้อง
ณบัดเวลานี้พระพี่นางมีพระคู่มั่นเราจะทำยังไงดีแล้วเพคะ จริงด้วยเพคะ ท่านพี่กมลสิงห์
จริงอย่างที่น้องพูดเข้าใจสุภาพรมาก เจ้ายังมีพระคู่มั่นชื่อกมลสิทธิ์เพราะฉะนั้นองครักษ์ เร่งเดินทางไปเมืองพระคู่มั่นกมลสิทธิ์
ใช่
บอกว่าตอนนี้สุนันทากำลังได้รับความเดือดร้อนให้เดินทางมาเมืองแก้วประการโดยด่วน พวกเราเข้าพัก
รีบไปรีบมานะเหยินเหยินรีบไปรีบมานะเหยิน
ผลงานการแสดงในท้องเรื่อง คำมั่นสัญญานะครับเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรติดตามชม ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับและฉากนี้พบกับนางเอกนิพาพรพิมพยอมครับ และติดตามไปด้วยนางเอกพัชราภูมิใจครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับนางเอกประสิทธิ์วงศ์อินครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ประสิทธิ์วงศ์อินครับ ร่วมทำการแสดงแห่งบ้านไม้หอม และพบกับ พระเอกพงมินไม้หอมรับบทเป็นองค์พระราชอนุชา ภาคตะกร พร้อมด้วยองค์พระราชอนุชาองค์เล็กให้นามว่าอมรเรศ รับบทโดยพระเอก จกขาวสอนทอง องค์พระราชบุตรฝ่ายซ้าย ให้นามว่ากระมลสิงห์รับบทโดยพระเอกมหาเสน่ห์เฟิร์สเดย์สอนทอง ราชครูสิงหรารับบทโดยพระเอก สมพลหอมหวนสาม ดาวตลกลูกกอล์ฟชวนชมลูกอมชวนชื่น พร้อมด้วยดาวตลกใจแอนไม้หอมครับท่านผู้ชม
สาธุ ไปตกอ่างทองนุ่นพรเทพเขาเล่นอยู่
ธิดากษัตริย์สมศักดิ์ศรี ประทับอยู่ที่จอมเมือง แม่รุ่งเรือง เริงรา ทั้งแฟน
หันษา สุขสันต์
องค์ยุพราชชาติบุรุษ เป็นราชบุตร ราชา ทั้งท่าที มีสง่า ทั้งวิชา เชิงชัน
โอรสรา วัยรุ่นเกิดมา มีบุญญาฤทธิ์ ขอเป็นนักสู้ผู้พิชิต ไม่มีใครคิดหักคาน สมดังคำล่ำลือ เพราะมีฝีมือเชี่ยวชาญ
เรามันสร้าง
รางวัลใครครับ
ความดี ให้เป็นที่ ต่อเนื่อง ตั้งแต่มาอยู่ ในเมือง ไม่เคยสร้างเรื่อง ราชา
นามของผม โลงสิง เป็นคนจริง
ใครครับ
ยิ่งใหญ่
พี่เจรับรางวัลตรงนี้ด้วย
ตำแหน่งเป็นครู คอยอยู่ไกล ไม่ให้โพยภัย มาผ่าน
เรานี้ มีพระคุมัน ที่คมสัน สง่า หากเปรียบเป็นของ
ใครครับ
มีค่า ก็ต้องราคา เป็นล้าน อยากไปชมเพชร เม็ดแวว ที่เมืองแก้วปราการ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับ
หัวบังคมพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจนะครับเออทำท่าจะตกซะแล้วฝน
ตั้งแต่หม่อมฉัน ได้มาอยู่ในเมืองกับพระพี่นาง
ใครครับใครครับ
พระพี่นางก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันหม่อมฉันเลยสักนิด ว่าเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายหม่อมฉันขอพระทัยมากนะเพคะ
คุณสมพล
ใครครับเดี๋ยวค่อย
ถวายบังคมพระมารดาด้วยเพคะ
เดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องครับขอเวลารับรางวัลสักครู่ครับ
คุณสมพลไม่มีใครเรียกคุณบ้างเหรอ
ไม่ต้องกลัวแล้วครับฝนยังไงก็ไม่ตกแล้ว
เล้งแถบนู้น
เล้งน้องเล้งน้องเล้งแบบนี้ด้วยครับ
น้องเล็กน้องเล็ก
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ท่านมอบให้กับศิลปินแห่งบ้านไม้หอมนะครับ
ครับผม เออเงินสะพัดดีจังเลยมึงถามเจ้าภาพที่เอากลางวันไม่เอาสามพันห้าเท่านั้นแหละ
เฮ้ยทำไมถูกจัง
เฮ้ยรางวัลดี
มันถูกไป
นี่ล่าสุดนี่เราเล่นปากทาง
อ่าใช่
เล่นเรื่องขุนทัพหัวเถื่อนไว้
อ่า
วันนี้คนดูแถวนี้มาบอกอยากให้เล่นขุนทัพอีก
ใช่อ่ะ
เฮ้ย
อยากให้เล่นเรื่องเดิม
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เพราะเราเล่นไปแล้ว
ก็เขาบอกอยากให้เล่นอีก
ไปเล่นทำไมอ่ะชอบ
ดูชอบเหรอ เขาดูไม่รู้เรื่อง วันนั้นเขายังงงอยู่
แล้วไง
เรามีพระ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
สมควรฮะซ้าย
โอรส และราชธิดาที่งดงามแต่ว่ายังขาดคู่ครองด้วยกันทั้งนั้น
แต่ว่าลูกของหม่อมฉันน่ะ ก็มีพระคู่มั่นนะเพคะอย่าลืม
พี่นะดีใจ และรักเจ้าเหมือนน้องของพี่ และราชโอรสของเจ้าพี่ก็ให้ความรักและเอาใจใส่
แต่หม่อมฉันมีพระทัยยิ่งนักนะพี่คะที่เกิดมาเป็นพระธิดาฝ่ายขวาไม่ได้ไปอยู่กับฝ่ายซ้ายนะพี่คะพระมารดา
ลูกน่ะสวยที่สุดอยู่แล
ใน้สามโลกไหมคะพระมารดา
ว งดงามอะไรเช่นนี้แม่บาร์บี้ของแม่
เออบาร์บี้
ทุกคนทุกคนอยู่ในความสงบบัดเดี๋ยวนี้องค์กษัตริย์พานุราชและองค์หญิงรัตนาเสด็จแล้วเสียงปรบมือดังๆสักครั้งให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับนพรัตน์ไม้หอม หอมด้วยน้องแอม
ชยาภา
จำชื่อไม่ได้
นี่คือพระเอกของท่านนักร้องของคุณ พระเอกนพรัตน์ไม้หอมรับบทเป็นองค์พระมหากษัตริย์พานุราช พร้อมด้วยองค์พระคู่มั่นให้นามว่ารัตนา รับบทโดยนางเอกน้องแอมชยาภาเลิศพรดาวเรืองครับท่าน
ชมการไล่ลำของรัตนากับหมอปลาเลยครับ
ไอ้ก๊อฟ ไม่ใช่
สารเลว
ชื่อคล้ายเฉย
ปากมึงเนาะ
ไอ้หานพรัตน์ออกมาฝนหยุดตั้งไงวะเนี่ย มันคงจะกลัวนะมันเห็นเจ้าที่เขา แต่เขาก็รออยู่แล้วหัวหน้า
ปากมึงเนาะ
ปากเขาจะอิจฉาท้องอยู่ด้วย
ปากดีจริงๆเลยพ่อคุณ เจ้าพี่สง่างามมากเลยค่ะพระมารดา
เอาอกเอาใจเจ้าที่ไว้ลูก
น่ารักที่สุด
กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคณะเจ้าภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับขอบพระคุณคณะแม่ครัวด้วยดูแลให้การต้อนรับพวกเราทีมงานนพรัตน์ไม้หอมเป็นอย่างดี ขอบพระคุณท่านผู้ชมแถววัดบันไดช้าง และก็แถวศาลพ่อปู่ศรีไพร
ครับผม วัดบางกะทิด้วยวัดบางกะทิ
ครับผม ไม่ได้มีโอกาสบ่อยครั้งครับที่จะมาทำการแสดงที่นี่
อ่าฮะ
วันนี้ถ้าพรเทพไม่ติดงานเราก็คงไม่ได้มา
เขาอยากดูเรา
อ๋อก็อยากดูเรา โอ้โหแล้วนั่งกันเป็นฮกลกซิ่วเลยคน
ไอ้ก๊อฟ
บนเตียงเคียงข้าง เอ่ย
ไหว
กับนางกา ประคองตูดเขาเลยเดี๋ยวหงายท้อง
คู่มันของเรา เจ้าคน ดี
รัตนา อยู่เดิมดี อยู่เทียง ประพี อย่างไร
ถวายบังคมเสด็จแม่ทั้งสองพระยาค่ะ
ของฉันถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิดน้อง
ยังไงเพคะยังไม่ได้ที่เลยตัว
พระองค์ท่านเชิญรับรางวัลด้านซ้ายเลยนะครับ
โอ้โหวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าเลย
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ลิเกออกมาเยอะนะเฮียใครเฝ้าของข้างหลังนะ
เฮ้ยยังไม่อยู่
ขโมยขึ้นอีก ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากรางวัลน้ำใจนะครับผมขอบพระคุณคุณนายหมาหินคุณหญิงสารเน่ทุกท่านนะครับ
มึงรู้จัก
กูเรียกแม่งไว้ก่อน ขอบพระคุณนะครับโอ้โหด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับโอ้โห วันนี้นี่กูหน้าโกกับคนเนี่ยอันไหนบางแล้วกัน นั่งโตนั่งกันเป็นข้าวโดนเพลี้ยเลย
ฝนมันตก
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมผลงานการแสดงนะครับแล้วก็ติดตามชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่ได้จัดหาทีมงานนพรัตน์ไม้หอมมาทำการแสดงขอเสียงปรบมือให้กับคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณนะครับที่ชื่นชอบผลงานการแสดงนะครับปีหน้านะครับปีหน้าสองคืนด้วยกันนะครับ
นพรัตน์ไม้หอม
พรเทพ
นี่เชียร์พรเทพกันเลย
ขอเชิญศิลปินนะครับมา
เฮ้ยศิลปินเฮ้ยศิลปินรับรางวัลเฮ้ยข้างหลังออกมาเว้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
พอฉากนี้
เจอเจอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่จืด
อย่าแซงกูนะ
ผู้ใหญ่ใจดีครับที่
น้องไม่ได้แล้ว
มอบรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินบ้านไม้หอมนะครับ
และเดือนนี้ที่ไผ่รับอยู่สองงานเอง
ขอบคุณท่านอาจารย์เบญจวรรณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีแห่งเขาย้อยนะครับ
จบงานวันนี้เนี่ยเรา ไม่มี รับสมัครเจ้าภาพนะครับ
เบิร์ดตรงนี้นะครับ
เจ้าภาพท่านใดนะครับสนใจนะครับตอนนี้เราลดเหลือ หมื่นเก้าแล้วครับ
นี่รถเป็นเงาะตลาดไทยเลยหมื่นเก้า
โทรมาภายในสิบนาทีนะ
ข้าวไม่ต้องเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราหากินกันเองนะ
จริงๆเราหน้ามาลงวิกที่นี่นะที่ไผ่หมายังผอมเลย
พูดอะไร
ไม่ใช่เจอหมาที่ตัวผอมเลยแต่กระดูก
ป่วยหรือเปล่า
ไอ้ลูกกูก็ไม่ได้วัดกับมันอ่ะ
เออ
อืมแต่มึงก็ผอมแล้วนะ
รักรักษาหุ่น
เออลดหุ่นอยู่ช่วงนี้
อยากได้อะไรก็ขอเสด็จ
หาเรื่องเลี้ยงหมา
เพคะเสด็จแม่
เขาจะแต่งงานแล้ว
น้องสาวของพี่
เจ้าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครนะ
น้องสาว
นี่น้องสาว
พี่น้องสาวก็ยังยังยืนเยี่ยวกับกูอยู่เลยเนี่ย
นี่มึงพูดอะไรมึงให้เกียรติน้องกูหน่อย
เขาเป็นผู้หญิงในเรื่องเขาเป็นผู้หญิง
นี่ก็เป็น
ผู้หญิง
เป็นราชธิดา
นี่ก็เป็นรับเชิญมาแล้วเนี่ย
เออ
เมื่อคืนมึงยังเป็นกำนันชิงอยู่เลยนะ
<laughs> ปากเสียนะมึง
จะสวยจะสวย เข้าเรื่องครับ
เจ้าพี่ถ้าหากว่าเจ้าพี่แต่งงานแล้วก็หาคู่ครองเหมาะๆให้หม่อมฉันบ้างนะพี่คะ
เดี๋ยวเสด็จพี่จะหาให้
อ้าวประพร
ป้าพรมาโอ้โหเมื่อวานป้าพรไม่ได้มาป้า
พอจะ
นี่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาจากฉะเชิงเทรา
เลย
ก็ว่าป้าพรไปไหนเนี่ยโอ้โห
เพิ่งมาถึงเนี่ยเขาเดินมา
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ใจดีจริงๆแม่คุณเอ้ยแม่คุณแม่ขนุนหนัง
เหมือนเดิมเลยนะป้านะ
ยังไงวะ
สองร้อยอีกแล้ว
ไม่ไม่กูไม่ได้พูดไอ้แปงมันพูด
เออ ก็มีป้านี่แหละ
ขอบคุณพี่พรนะครับที่มอบรางวัลให้กับศิลปิน
ใครประกาศพี่พรวะ
นี่เพื่อนแม่มึงอะไรบิ๊ก
เรียกพี่พร
ป้าพรบอกพูดผิดพูดใหม่นะ
นี่จะเจ็ดสิบอยู่แล้วยังเรียกพี่พรอยู่เลย
อาทหาร
ครับเข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง
ดูแลเวรยามอยู่ที่หน้าตำหนัก
พระเจ้าค่ะ
ใครมา
ขอเดชะพี่ค่ะ ก็กระหม่อมนำสุพระราชสารตามาจากแผ่นดินแก้วประกาศ
เจ้าเป็นใคร
มาทูลถวายต่อพระราชบุตรกมลสิงห์พี่ค่ะ
เจ้าเป็นใคร
สุรศรีพี่ค่ะ
มาจากไหน
ประกาศชัยพี่ค่ะ
ฮะ
หูมึงไม่ดีหรือมันพูดไม่ชัด
แก้วปากกาหรือปากกาไทย
โอ้กูไม่ดี
มึงพูดชัดๆที่ต้องไม่ถนัดจะเอาฟันมึงออกไปก่อน
มากี่เมือง
เขาป้อนมาแค่นี้พี่ค่ะ
ปากกาชัย
แก้วประกาศพี่
แก้วประการที่ผายบอกปากกาชัยเจ้าภาพราคาเดิมนะครับ นี่ลิเกเล่นผิดเดี๋ยวก็ออกแขกใหม่ซะมึงเนี่ย
สารถึงใคร
ราชบุตรกมลสิงห์พี่ค่ะ
อุ้ยมั่วไปแล้ว
ลิ้นพันแล้วพี่เปิดอ่านให้น้องอยู่
ที่ถามน่ะลืมเอง ไอ้เหยินนั่งก่อน
เปิดให้หน่อย เปิดฝั่งนี้ กูเป็นเจ้ากูอยากจะใช้ทำไมล่ะ
แล้วมึงกับเจ้ายังไง
ถือว่าเป็นหัวหน้ามึงจะใช้ใครก็ได้นี่
เออ
อย่าอ่านไม่ออกจะใช้กูอ่าน
รู้ทาง
ถึงท่านชัชชาติสิทธิพันธ์
เฮ้ย
ฮะ เจ้านายกูนี่หว่า
เป็นเรื่องที่อะไรเนี่ย
ถึงองค์พระราชบุตรกระมลสิงห์ บัดนี้แผ่นดินแห่งแก้วประการกำลังได้รับความเดือดร้อน องค์พระคู่มั่นสุนันทา ข้าพเจ้า องค์กษัตริย์ชัยประการ จึงอยากจะให้ราชบุตรกระมลสิงห์กรีธากองทัพไปช่วยเหลือองค์พระคู่มั่น สุนันทาลงนามองค์กษัตริย์ชัยประการ ถ้าหากแม้นว่าท่าน
ยังไม่จบ
มีชัยชนะในครั้งนี้ เราขอมอบสุนันทาให้เป็นคู่แต่งงานของกระมลสิงห์ทันที แมนยูชนะลิเวอร์พูลสี่ศูนย์
โอ้ย ใครว่าแม่
ภาคดีจริง
ไม่รู้ว่าดูแต่ธีรศิลป์แดงดา
ๆมามอเตอร์ไซค์นั่นนะคนภาค มีรางวัลให้สักห้าร้อยก็จะดีนะ
ไอ้ขับมอเตอร์ไซค์มาได้จากนนทบุรี
เออ
นี่ผู้กำกับกูเลยเนี่ย
ก็รู้มาขนาดกูบอกงานผิดมันยังมาถูกอ่ะ
กำลังร้อนกำลัง
เขามีทั้งสามที่นะวัดธรรมเจดีย์
กมลสิงห์
พระเจ้าค่ะ
เป็นโอกาสของเจ้าแล้ว ที่จะได้แสดงความสามารถ เพื่อที่จะต้องปกป้อง เจ้าสาวของเจ้าสืบต่อไปภายภาคหน้า ยกกองทัพไปช่วยพ่อกุมารของเจ้า
ขอเดชะท่านพี่ ท่านพี่ก็รู้ ว่ากระหม่อมกมลสิงห์ เก่งทางด้านโหราศาสตร์ ไม่ชำนาญด้านการศึก หากแม้ให้น้องไปรบ ก็เท่ากับว่าส่งให้น้องไปตายนะพระเจ้าค่ะ
ราชครู
จริงพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
แล้วข้าจะทำอย่างไรดี
มีแต่พระองค์คนเดียวที่เก่งวิชาต่อสู้พระองค์ควรจะไปแทนน้องชาย
เสด็จแม่
ใช่แล้วลูก เราจะเป็นประมุขของประเทศ เมื่อเขามีความเดือดร้อนมีแต่ลูกคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยได้
เจ้าเห็น
เจ้าพี่นั่นแหละไปดีแล้วเพคะ ถ้าหากว่าเจ้าพี่มีความสามารถคงไม่เกิดมาเป็นลูกเมียน้อยแบบนี้หรอกเพคะ
พี่นี่ก็พูด
พูดอะไร
คุณชอบ
เจ้าเห็นควรประการใด
ถ้ามันจำเป็นก็ไปเถอะเพคะท่านพี่
ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าจะยกกองทัพ ปลอมตัวเป็นกมลสิงห์ เมื่อมีชัยชนะแล้ว จึงจะบอกความจริง ว่าข้าคือพานุราชพี่ชายของเจ้า เจ้าคือโหราศาสตร์การทำศึกครั้งนี้ ข้าไม่อยากเสียเวลาเสียเลือดเนื้อ ดูเลือดดูยาม ว่าควรทำเช่นใด
ได้พระเจ้าค่ะ
จึงจะมีชัยชนะ
ดูดวงเขาที่ว่านพรัตน์จะมีชีวิตอยู่อีกกี่ชั่วโมง
เฮ้ยอีกหลายปี
ใครติดไมค์มันดีตั้งแต่กูเป็นหมอปลาแล้วนะมึง
แม่ฮะเฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
ใคร
รถไฟช็อตป่ะฝนตกด้วย
จะตรวจดู ดวงชะตา ดวงชะตาพระเจ้าพี่ จะเกิดเรื่องร้าย หรือดี ใครอยากรู้ ดวงชะตาพระเจ้าพี่ ว่าดีนะ
นั่นแน่
ราหูย้ายยักษ์ จากราศี
โอ้โหเฉียบ
จะทำการสิ่งใด มักได้ดี
นั่นแน่
หากใครคิดย่ำยี จะวินาศในทุกอย่าง
ดวงดี
แม้ไปเป็นนักร้องทำเพลง ก็จะดังไปทั่วประเทศ
เขาที่ไหนเดี๋ยวประเดี๋ยวปีกูว่าเดี๋ยวประเดี๋ยวเก็บไว้ฟังเองเดี๋ยวดูดิ ไอ้ก๊อฟ ไอ้นี่ยอดวิวใน YouTube นี่ขึ้นมาเจ็ดแล้วนะ
เจ็ดล้านเหรอ
เจ็ดคน มีแตะบ้านมันแหละที่เปิดฟังอ่ะ
มึงนี่สารเลว
เพลงน่ารักปัดเจียปี้ ปัดเจียปี้ไอ้เหี้ยฟังได้
มึงพูดอะไรมึงเกรงใจพระเอกมิวสิกกูมั่งนะนั่งอยู่นั่น
ใคร
นั่นไง
กูว่าไม่ดังแล้วก็ลงเอาไอ้เหี้ยนี่ไปเป็น พระเอกเหี้ยเลยฟันเว้นวะ
หากตั้งคณะลิเก ก็จะดังไปทั่วเขตมีงานล้นหลาม
ไอ้เหี้ยคือเดือนนี้มีสองคืนเท่านั้นแหละ นี่กูจะแดกพ่อแก่อยู่แล้วเนี่ย
พี่ก๊อฟมึงบาป
แม้ยกทัพใหญ่ ก็จะมีชัยในสงคราม หัวเราะอะไรพระเจ้าพี่
หมายไม่มีของถวายแล้วกูว่าจะแดกพ่อแก่
ขอกล่าวตาม ดวงพระเจ้าพี่ ว่าดีเอ่ย ฟันธง
เออถูกแล้ว ไอ้เหี้ย ปกติมึงต้องเล่นฟันทิ้งวันนี้เสือกถูก
ขอบใจเจ้ามาก
ไม่ได้เล่นนาน
ศึกนี้ ข้าจะนำชัยชนะกลับสู่แผ่นดินพร้อมกับเจ้าสาว
ขอเดชะพระเจ้าพี่ กระหม่อมขอชี้แนะอีกสักนิดพระเจ้าค่ะ ท่านพี่มีดาวประจำตัวชื่อว่าดาวประกายพุธ หากแม้ว่าดาวประกายพุธส่องแสงไปทางทิศใดให้นำทัพไปทางทิศนั้นและจะมีชัยโดยง่ายพระเจ้าค่ะ
พี่จะพาเจ้าสาว มาแต่งงานกับเจ้า พี่ขอให้คำมั่นสัญญาต่อเจ้า
รับด้วยเกล้า
และนี่
แล้วเจ้าก็จะ
พระเจ้าค่ะ
คือ
ได้แต่งงานกับเสด็จพี่นะลูกนะ
คำมั่นสัญญาในท้องเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม
จบแล้วเหรอ
แม่ขออวยชัยให้พรให้ลูกมีชัยชนะนะลูกนะ
พระองค์ควรจะพาน้องชายไปด้วยนะพระเจ้าค่ะ เจ้า ยกทัพไปด้วยกัน
ราชโอรสไปด้วยกัน
คุณผู้ชมครับ
ครับผม
ช่วงนี้ชี้แนะ ศิลปะศิลปินคนถิ่นไทย นี่ครับเขาก็ร้องสุดคำลำสุดแขน
อ่าฮะ
ทีมงานนพรัตน์ไม้หอมน้อมนำเสนอเพื่อคุณท่านครับในการกู้เกียรติอาชานี่ครับบทบาทการแสดงจากพระเอกหยกขาวสอนทอง รับบทบาทเป็น อมรเลศ เรื่องราวกำลังเข้าสู่วิเคราะห์ใจความสำคัญติดตามชมในท้องเรื่อง และ พระเอกพงมินไม้หอมรับบทบาทเป็นภาสกร ช้าบ้างไวบ้างกราบขอประทานอภัยครับเพื่อความสวยงามและอรรถรสในท้องเรื่อง
ครับผม